ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษรอบการประเมินวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายไพโรจน์ รังสิมาศ ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุทัยธานี เขต 2 อัตราเงินเดือน 69,040 บาท ส่วนที่ 1 ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้ามีภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงยุคนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่ กคศกำหนดดังนี้ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น และประจำวิชาจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 2.1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลการปฏิบัติและพัฒนาด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองฝาง สามารถพัฒนาสถานศึกษาได้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผ่านหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินการตามแผนการนิเทศการศึกษาของโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ ทำให้โรงเรียนบ้านหนองฝางมีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อการสอนนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงสามารถวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องเต็มศักยภาพ และมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ให้สูงขึ้น โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นไปตามที่โรงเรียนกำหนด โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการจากการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC และเป็นที่ยอมรับโดยมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT ปีการศึกษา 2566 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ National Test หรือ NT ปีการศึกษา 2566 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ และผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ได้รับการสนับสนุนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการและทางวงด้านกีฬา จนเป็นที่ยอมรับ ผลงานเชิงประจักษ์ในการปฏิบัติ และพัฒนาด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองฝาง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT ปีการศึกษา 2566 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่และประเทศ ทั้งด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ จากการส่งเสริม สนับสนุนและกระตุ้นให้ข้าราชการครูยื่นคำขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเมื่อถึงเวลาที่กำหนด โรงเรียนบ้านหนองฝาง ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากผลการดำเนินงาน การจัดนิทรรศการตลาดนัด ผลงานของเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ปีงบประมาณ 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานี เขต 2 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2567 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ดังนี้ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันวงดนตรีสตริง ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภท 3 มิติ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันกีฬานักเรียนเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศระดับจังหวัด ประจำปี 2567 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันกรีฑาทั้ง 4 รุ่น มีระยะทาง 100 เมตร ชาย และหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ระยะทาง 200 เมตร หญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และระยะทาง 4x100 เมตร หญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันเทเบิลเทนนิสหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี 2.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองฝางสามารถบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการดำเนินการบริหารโรงเรียนบ้านหนองฝางภายใต้รูปแบบการบริหารงานหนองฝางโมเดล ซึ่งในทุกกิจกรรมที่ดำเนินการเกิดจากการบริหารงานแบบทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหาร 2.4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองฝางมีโครงการประชุมผู้ปกครอง และรายงานโครงการประชุมผู้ปกครอง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการทำข้อตกลงด้านโรงเรียนคุณธรรมกับโรงเรียนบ้านซับสุราษฎร์ดำเนินการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยมีชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม 2.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมพัฒนาด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพผ่านการอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 กลุ่มเครือข่ายโรงเรียน บ้านไร่กลุ่ม 3 และหน่วยงานราชการอื่น ๆ ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาและส่งเสริมครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองฝาง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดทำสื่อการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการดำเนินงานในสถานศึกษา ผู้บริหารมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานต่างๆ ในสถานศึกษา มีระบบการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบ Zoom และกลุ่ม LINE มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบันทึกผลการเรียน ปพ.5 ปพ.6 ของนักเรียน มีระบบประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองฝาง มีบริการศูนย์อินเทอร์เน็ตสาธารณะ ศูนย์ยูโซเน็ต บริการห้องอินเทอร์เน็ตสาธารณะ บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้แก่นักเรียน สรุปผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองฝาง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการและดำเนินงานในสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดทำสื่อ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และโรงเรียนบ้านหนองฝาง มีแหล่งเรียนรู้ทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการดำเนินงาน ตามนโยบายและจุดเน้นของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุทัยธานีเขต 2
พร้อมระเบียบ เยี่ยมน้ำใจ ฝ่ายวิชา สามัคคี
ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โครงการสุขาดี มีความสุข เพิ่มศักยภาพและทักษะชีวิต ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองฝาง เข้าร่วมประกวดแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ตามแนวพระราชดำริ โครงการสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปี 2567 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 3 ในการประกวด แปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ตามแนวพระราชดำริประเภท โรงเรียนขนาดกลาง ถึงขนาดใหญ่ ที่มีนักเรียนในสังกัดตั้งแต่ 120 คนขึ้นไป ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ขอขอบคุณคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษรอบการประเมินวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567